ที่รักเล่าให้ฟังหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็ไอ้บางโกะมันมาแย่งที่นั่งเขาแล้วมันก็ตบเขาเลย
ไม่จริงมันโกหกฉันกำลังจะนั่งที่ร้างมันแย่งเก้าอี้เขา
เฮ้ยไอ้นิกกี้
อะไร
แฟนมึงอะมาแย่งที่นั่งอะ ของแฟนกูเหรอวะทำไมไม่มีน้ำใจแบบเนี้ย
มีน้ำใจเพื่ออะไรอ่ะก็แฟนมึงเริ่มก่อนอ่ะ
เฮ้ยแต่ใครเห็นที่ก่อนมันก็ต้องมานั่งก่อนหรือเปล่าวะ
ก็ที่เมียกู
ก็ที่แฟนของแฟนกูเหมือนกันแต่ทำไมอ่ะ
ไม่เอาไงล่ะ
ไม่เอาไงอ่ะ
ไม่เอาไง
เนี่ยอีมึงมาเลยดิ
โอ้ยหญิงเหรอ
โอ้จะมาแกล้งแฟน
ให้ห้ามแฟนมึงทำไมตีกันเองเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
อาจารย์อาจารย์ช่วยหน่อย
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
อุ๊ย ตัวเอง ที่นั่งตรงนี้ว่างไหมอ่ะ เขานั่งนี่นะได้ได้ได้ไม่มีใครนั่งใช่ปะโอเค เฮ้ย
ว่างพอดี
อะไรอ่ะ มาแย่งที่นั่งนี้ได้ไงอ่ะ
โหแย่งอะไรยังไม่ไม่ได้แย่งเลย
ไม่ได้แย่งอะไรฉันกำลังจะนั่งอยู่เนี่ยลุกขึ้นมาเลย
เอ้าก็แค่กำลังจะนั่งยังไม่ได้นั่งเลย
ก็ฉันกำลังจะนั่งแกมาชนฉันทำไมเนี่ย
ตัวหันเปิ้ลนั่งหรือยังน่ะยังไม่ได้นั่งเลย
ลุกขึ้นมาเลย
ไม่ลุกแล้วไหนไหนเป็นเจ้าของที่ตรงไหนไม่เห็นมีโฉนดที่ดินไม่เห็นมีชื่อเลย
เฮ้ยพูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
อ้าวอะไรอ่ะ
อีเตี้ย
ลุกงั้นมึงลุกเลยเขาด่ามึงอ่ะด่ามึงอ๋อด่ากูเหรอไม่ใช่เตี้ยค่ะนี่นี่ให้กูยืนนี่กูสูงกว่ามึงอีกเอ้า
แน่จริงลงมาสิ
เอาลงไปลงไปกูก็เตี้ยสิเอา
นี่มันที่นั่งฉัน
เออได้งั้นมาตบเลยไป เออเออ
เฮ้ยทำไมอ่ะเฮ้ยอย่าตีกันอย่าตีกันเฮ้ยพอก่อนนี่
อะไรอ่ะ
เธอสองคนเฮ้ยเดี๋ยวนะนี่แฟนนิกกี้กับแฟนไอ้ไข่นี่เฮ้ยมาพอดีเลยมึงช่วยห้ามแฟนมึงหน่อยเนี่ย
ที่รักเล่าให้ฟังหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็ไอ้บางโกะมันมาแย่งที่นั่งเขาแล้วมันก็ตบเขาเลย
ไม่จริงมันโกหกฉันกำลังจะนั่งที่ร้างมันแย่งเก้าอี้เขา
เฮ้ยไอ้นิกกี้
อะไร
แฟนมึงอะมาแย่งที่นั่งอะ ของแฟนกูเหรอวะทำไมไม่มีน้ำใจแบบเนี้ย
มีน้ำใจเพื่ออะไรอ่ะก็แฟนมึงเริ่มก่อนอ่ะ
เฮ้ย
แต่ใครเห็นที่ก่อนมันก็ต้องมานั่งก่อนหรือเปล่าวะ
ก็ที่เมียกู
ก็ที่แฟนของแฟนกูเหมือนกันแต่ทำไมอ่ะ
ไม่เอาไงล่ะ
ไม่เอาไงอ่ะ
ไม่เอาไง
เนี่ยอีมึงมาเลยดิ
โอ้ยหญิงเหรอ
โอ้จะมาแกล้งแฟน
ให้ห้ามแฟนมึงทำไมตีกันเองเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
อาจารย์อาจารย์ช่วยหน่อย
เดี๋ยวก่อนจะช่วยอะไรมันต้องฟังเหตุผลกันก่อนนี่ทะเลาะกันเรื่องอะไรเนี่ยฮะกัดกันเรื่องอะไรเนี่ย
ฟังโกแย่งแฟนโกแย่งที่นั่งหนูค่ะ
ใช่ครับนี่แย่งที่นั่งกันน่ะ
หนูไม่ได้แย่งเลยหนูไปนั่งก่อนแท้ๆเขาแหละแย่งหนู
เอางี้ไม่ต้องห้ามนายก้าว ในเมื่อเขาอยากใช้กำลังใช่ไหมปะทะใช่ไหมก็ก็ก็เอาเลยปล่อยเขา
อาจารย์เดี๋ยวก่อนอาจารย์ต้องห้ามเขาอาจารย์ไปส่งเสริมทำไม
ปล่อยเขาปล่อยเขาเขาอยากได้ความรุนแรงปล่อยเขา
มึงมาก่อนดิ
มึงแน่จริงอะมึงก็ต่อยกูดิ
เห็นไหม เห็นหรือยัง สุดท้ายก็ไม่ได้กล้าต่อยกันเลยก็ยื้อกันไปยื้อกันมานี่ถามจริง ไม่ต่อยกันนะรออะไรอ่ะ
รออุปกรณ์ครับ
รออุปกรณ์เอ้าก็จัดให้ดิ อ่ะในเมื่อ พร้อมแล้ว จัดการเลย
เอาดิมึงเปิดก่อนดิ มึงเปิดก่อนสิเอาดิแน่จริงมึงเปิดก่อนสิเอาดิเอาดิ
เฮ้ย รออะไรกันวะ
รอกรรมการ
เอารอกรรมการเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดจัดให้ เดี๋ยวอาจารย์เป็นกรรมการให้เองเลย เอาระฆังมา
เออ โอ้ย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 
พอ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 เฮ้ย อะไรกันวะเนี่ย ระฆังดังก็ไม่ต่อยกันสักที โอ้ แสดงว่ามันไม่มีแรงจูงใจ
อืม
เดี๋ยวถ้าใครต่อยดีต่อยเข้าตากรรมการนะ อาจารย์ให้เป็นสี่พัน สี่พันเลย
อาจารย์เท่าไหร่นะครับ
ทำได้อยู่แล้ว
สี่พัน
ต่อยดีต่อยเข้าตากรรมการ
เอาไปสี่พัน
ได้เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยอะไรวะ ต่อยการเรื่องอะไรวะเนี่ย
เขาบอกเองอะใครต่อยเข้าตากรรมการอะให้สี่พัน
เออถูกไงก็อาจารย์เป็นกรรมการก็ต้องต่อยเข้าตากรรมการดิก็เอาสี่พันไง
เอางี้ เอางี้ใครช่วยล็อกกูให้สองพัน
แบ่งกันด้วย ตาปิดแล้ว
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า